สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน เจอกับเปียวอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เปียวเฮ็ดหยังมาติเปียวกะ รดน้ำผักค่ะพี่น้อง ตอนนี้ฮ้อนแฮงอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ฮ้อนแฮงแล้วก็ผักผักเปียวเหี่ยวมากเลยค่ะฟังเกี่ยวกับ การหยุดพักร้อนของชาวสวีเดนนะคะ แถบที่เปียวอยู่เปียวรู้เปียวมีความรู้ส่ำนี้นะคะ ถ้าเปียวเว้าผิดพลาดหรืออิหยังผู้ใดสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อค่ะเปียวก็จะไปหาความรู้เพิ่มเติม อ่าบางคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงได้ไปเที่ยวที่ดีๆจังเลย ทำไมเขาถึงรวยจังเลย ทำไมเขาถึงได้ไปพักผ่อน น่าอิจฉาจังเลย ก็จะมีอีหยังคำถามแบบนี้มากมายแต่เปียวบ่ได้มีโอกาสออกมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ วิดีโอนี้ไปสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ เปียวก็เป็น คนในจำนวนนั้นคือกัน ที่เปียวเฮ็ดงาน จันทร์ถึงศุกร์ยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วพอเวลาหยุดพักผ่อน ในช่วงหนึ่งปีนะคะพี่น้อง อันนี้ถ้าเปียวว่าผิดไปต้องขอโทษด้วยนะคะ ในช่วงหนึ่งปีนะคะพี่น้องสิบสองเดือนนะคะ เปียวยกตัวอย่างตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อนๆในอะไรใกล้เคียงนะคะ พวกเขาเฮ็ดงาน จันทร์ถึงศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยก็จะอยู่กับครอบครัวแน่ซักผ้าอาจจะไปเที่ยวหากิจกรรมทำในในช่วงหน้าร้อนจังซี่นะคะ แต่วันหยุดยาวของพวกเขาสิค่ะเขาจะเก็บเงินมาทั้งหมดหนึ่งปีจังซี่นะคะพี่น้องเก็บไว้แบ่งเงินเป็นส่วนส่วนส่วนแล้วเขาก็จะออกไปเที่ยวนอกพื้นที่ บางอาชีพเขาจะได้พักผ่อนอยู่ประมาณห้าอาทิตย์นะคะแล้วแต่สายอาชีพนั้นๆแล้วก็แล้วแต่อายุงานนะคะเขาก็จะมีพิเศษแน่ถ้าคนเฮ็ดงานกับกับรัฐบาลนะคะ เกี่ยวกับรัฐนะเขาจะได้การการพักผ่อนได้พักหยุดพักผ่อนแล้วเขาก็แถมเขาได้เงินด้วยนะคะพี่น้องค่ะแบบธุรกิจส่วนตัวแบบเปียวเปียวบ่ได้เงินตรงนั้นแต่เปียวก็สามารถวางแผนเวลาของตัวเองนะคะว่าเขาจะเฮ็ดงานช่วงใดเขาจะหยุดช่วงใดนะคะ แต่เฮ็ดงานเหตุกับ รัฐนะคะจะได้หยุดพักผ่อนแล้วก็จะได้สิทธิพิเศษมากกว่านั่นเองนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง คือในหนึ่งปีนะคะเขาจะหยุดได้หยุดพักร้อน บางอาชีพจะได้อยู่ประมาณห้าอาทิตย์ บางอาชีพก็หกเจ็ดก็ว่าไปเนาะค่ะ บางคนเขาก็จะแบ่งแยกค่ะว่าภายในปีหนึ่งเขาจะไปไสบางคนก็นาฤดูใบไม้ผลิ เขาก็จะอาจจะไปเที่ยวมองหันใจเวลาประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อ่าจังสี่ค่ะยกตัวอย่าง บางคนก็จะรวมทั้งหมดทั้งปีเลยค่ะ ไว้แบบว่า หยุดยาวสิค่ะแล้วแต่บางคนนะคะบางคนเขาก็จะเอาเวลาหยุดช่วงนั้นมาซ่อมแซมบ้านแล้วก็จะไปเที่ยวไปอิหยังสินะคะ ตั้งแต่โรคภัยมานะคะพี่น้องจ๋าบ่ได้ออกไปค่ะการงานการเงินก็เปลี่ยนไปนะคะ เปียวบ่ได้ออกนอกประเทศเปียวก็คุยกับพ่อใหญ่ว่าปีนี้เฮาบ่ต้องออกนอกประเทศหรอกค่ะ การพักร้อนของเฮาอาจจะไปในละแวกที่ใกล้เคียงอ่าไปกินกาแฟไป พักผ่อนหย่อนใจคือคนอยู่เนี่ยค่ะอืมคล้ายๆกับว่า เขาทำงาน แล้วเขาตอบแทนหาความสุขให้ตัวเองในระหว่างทาง ถ้าเขาล้อไปเที่ยวที่เดียวเลย เปรี้ยวเนี่ยค่ะเป็นเจ้าของกิจการพ่อใหญ่ก็เป็นพวกเขาบ่ได้มีคนช่วยเหลือหรือว่าได้เงินช่วยเหลือเหมือนอาชีพอื่นเขาถึงต้องมาประหยัดแล้วก็การบริหารเงิน ในการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อที่จะมีเงินก้อนหนึ่งจำนวนหนึ่งกลับไปเที่ยวเมืองไทยจังซี่นะคะพี่น้อง เปรี้ยวนะวางแผนจะไปเที่ยวเมืองไทย สองรอบแล้วพี่น้องก็บ่ได้ไปค้าค้าโลกนี่แหละค่ะแล้วเปียวบ่อยากไปกักตัวสองอาทิตย์บ่แม่นว่าเปียวบ่อยากเฮ็ดได้ค่ะแต่ว่าเปียวบ่สามารถหยุดงานได้คือคนอื่นหลายบ่มีผู้ใดจ่ายเปียวนะคะ เปียวจ่ายตัวเองสินะคะพี่น้องเข้าใจแม่นบ่ค่ะเปียวก็มาเว้าเม้ามอยให้พี่น้องเข้าใจนะคะว่าการใช้ชีวิตหรือว่า พวกฝรั่งหรือว่าคนที่เขาอยู่นี่นะเปียวก็บ่แม่นฝรั่งหรอกพี่น้องแต่เปียวก็ กลมกลืนไปกับเขาเพราะว่าเปียวเฮ็ดงานอยู่นี่เปียวก็ คือชินนะคะพี่น้องแล้วก็มาเล่าให้พี่น้องทุกคนฟังว่าเป็นหยังคือมีเงินไปเที่ยวที่หรูๆคือ คือได้ไปกินอาหารอีหยังสินะ คือเขาแบ่งค่ะพี่น้องเขาแบ่งแยกการใช้ชีวิตใช้เงินเปรี้ยวพี่น้องรู้บ่เปรี้ยวซื้อของถ้าผู้ใดติดตามเปรี้ยวมาแรกๆเด้อพี่น้อง เปรี้ยวน่ะจะแบ่งเงินพี่น้องใส่อีหยังเปรี้ยวสิซื้อของลดราคาบ่แม่นว่าเปรี้ยวบ่มีเงินพี่น้องเปรี้ยวประหยัดแล้วเปรี้ยวติดนิสัยแล้วมันเป็นอีหยังที่ฝึกวินัยตัวเองนะคะแล้วเปรี้ยวก็เลยกลายเป็นแบบว่าเคยชินนะแม่พี่น้องเปรี้ยวก็เอาเงินตรงนี้นะคะพี่น้องมา มาเก็บแบ่งเป็นสัดส่วนอ่ะอยากส่งพิเศษให้พ่อแม่ทั้งบ้านเปรี้ยวก็ได้จังซี่นะคะพี่น้องแล้วของอยากของกิน เมื่อก่อนเปรี้ยวอยากกินอีหยังเปรี้ยวก็ใส่ใจฟุ่มเฟือยแม่นบ่ค่ะเดี๋ยวนี้เปรี้ยวคิดเด้ค่ะ ในระหว่างที่เฮายังมีแรง อ่าแรงทำมาหากินอยู่เปรี้ยวก็อยากเก็บอยากอยากแบ่งอ่าไปใช้ ในอนาคตแล้วเปรี้ยวก็ ในระหว่างทาง เฮาก็ต้องหาความสุขให้ตัวเองโดยการเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้กินของอร่อยได้ออกไปนอกพื้นที่บ้างแล้วก็เก็บเงินไว้สร้างอนาคตหรือสร้างฝันให้ตัวเองคือตัวเราต้องวางแผนการใช้เงินนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดมักไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตของเปียวก็กดติดตามไว้แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้น้องเปียวนะคะมื้อนี้เปียวมาบอกเกี่ยวกับ การพักผ่อนของชาวสวีเดนแล้วก็ การ semester นั่นแหละค่ะคือพักผ่อนเขาเฮ็ดกันยังใดเป็นหยังเขาคือมีเงินใส่จ่ายชีวิตของเขา อ่า คือได้เที่ยวได้กินได้พักจั่งซี้นะคะ คือเขาบ่ได้รวยหรอกค่ะ แต่เขารู้จักแบ่งแยกการใช้เงิน เขาบริหารเงินจำนวนที่เขาเข้ามา คลิปของเปรี้ยวจะให้แง่คิดนะคะ ว่าการใช้ชีวิต แล้วก็วางแผนการใช้เงินมันมีมันมีความจำเป็นจั่งใดสำหรับตัวเปรี้ยวเองนะคะ แล้วมันเกิดผลดีกับชีวิตของเปรี้ยวนั่นเอง เปรี้ยวก็เลยมาบอกให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ นั่นล่ะค่ะทุกคน ฝากกดติดตามและเป็นแรงใจให้ช่องมาดามกำมะลอเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ถ้าเปรี้ยวเว้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มีให้เปรี้ยวเสมอมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย